อุ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ย เอาแล้วฮะเรามาคลายเครียดกันกับเกม Roblox นะฮะเป็นแบบที่เราต้องไต่ไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆใช่ปะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะนี่ก็ครั้งแรกนะฮะที่เข้ามาเล่นแบบนี้นะครับ เหมือนว่าเราจะต้องไต่ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็สามารถวิ่งได้ด้วยนะฮะถ้าเราตกก็เริ่มใหม่นะฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับไปกันยาวๆฮะยังไหวชิวอยู่เฮ้ยเราสามารถกระโดดได้2ครั้งเหรอ เห็นเพื่อนมันกระโดดหมุนได้อะเมื่อกี้เราก็ต้องไปตรงนี้ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ ปึ๊บไปทางไหนต่อทางนี้ฮะไปแบบไวเลยฮะชิวๆครับยังง่ายอยู่ดูข้างบน โคตรสูงเลยไปตรงไหนต่อมาทางนี้แล้วกัน เหมือนเราต้องโดดไปตรงนี้ปะเฮ้ยไม่ได้อันตรายเกินไป เราต้องลงข้างล่างฮะ ปึ๊บ แล้วมาตรงนี้ตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่าอุ้ยเกือบตกไปตรงนี้กันต่อฮะแล้วก็ปีนตรงนี้ฮะ ปีนได้ไหมปึ๊บอุ้ยปีนได้ โอเค ชึบ ไปฮะอุ้ย เกือบฮะเกือบตกโอเคไปต่อฮะยาวเลย แล้วผมต้องไปยังไงไปอย่างนี้เหรอไปแบบเพื่อนนะฮะผมไปตามเพื่อนนะ ชึบตรงนี้ต้องระวังฮะ ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นใจเย็น ชึบตรงนี้ปีนขึ้นได้แล้วก็วิ่งฮะแล้วก็ชึบโอเคแล้วก็กระโดดไป กระโดดไปฮะเหมือนกับว่าเราต้องขึ้นตรงนี้ป่ะโอเค เหยียบขอบแล้วก็ปีนขึ้น แล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้ ไปฮะอุ๊ย เกือบ แล้วเมื่อกี้ยังชิวอยู่ฮะแต่ก็มีจังหวะเกือบร่วงอยู่นะไปกันต่อฮะเหมือนกับว่าผมต้องโอ้โห ไปยังไงเลยเนี่ยต้องไปยังไงวะตรงนี้มีเตียงอ๋อเตียงน่าจะเด้งได้อุ๊ยอุ๊ยอย่าพึ่งดิ ไปเลยเหรอเฮ้ย โอ้โหดีนะตกมาไม่เยอะฮะไปต่อได้ครับเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนปุ๊บแล้วก็ไปต่อฮะ โอเคตรงนี้มีหินฮะ ไปครับชึบโอเคมันบอกให้เราลงไปตรงนี้ ตรงเตียงนี้นะฮะ อุ้ย ที่เดิม โอเคได้อยู่ใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะผมจะพยายามลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์นะฮะหาเวลาว่างมาทำแล้วก็ ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ อุ้ย ไม่เป็นไรครับยังได้อยู่ผมให้โอกาสตัวเองอีกหนึ่งครั้งไปกันต่อฮะแบบ speedrun ตรงนี้ผมเจอทางนะฮะทางที่ทำให้เราไปได้ง่ายขึ้นก็คือ ตรงนี้แหละ แต่มันก็จะอันตรายหน่อยนะฮะ ปึ๊บ ไปครับ ชึบ ตรงนี้มีหินฮะ แล้วก็ปึ๊บ ไปฮะแล้วก็ลงข้างล่าง แล้วก็โอ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ อุ้ย เอาละฮะ map นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมต่อ map นี้ภาค 2 ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ไม่ก็ผมก็จะมาทำแบบว่าเป็นไลฟ์สดนะฮะให้ดูถ้ามีเวลาว่าง ใครอยากให้ผมต่อภาค 2 แบบนี้กดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมมาทำให้ วันนี้ see you again ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย